โอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Kwanjai นะคะ วันนี้เราจะมาทำ challenge เอาผลพระมาแลกกับผลจุดๆๆให้คุ้มที่สุดนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นผลพระของเรานะคะ จากที่เราได้ เอาผลพิษไปแลกกับผลจุดๆๆที่คุ้มที่สุดนะคะแล้วเราก็ได้ผลพระกับผล gravity มานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปนั่งกับคนนี้ก่อนเลยนะคะเผ่าฉลาม วี สี่ ซะด้วยอ่ะเขามีผลพระแล้วอ่ะทุกคน โอเคทุกคนเราก็จะเน้นย้ำอยู่เสมอนะคะว่า ช่วยติดตามเราให้ถึงหนึ่งร้อยหน่อยนะคะ ถ้าผู้ติดตามถึงหนึ่งร้อยเราจะเปิดหน้าแล้วก็แจกรหัส Blox Fruits สามรางวัลนะคะก็คือที่หนึ่งที่สองที่สามนะ ช่วงนี้คนมีผลพระเยอะมากนะคะ แล้วก็ถ้าผู้ติดตามถึงห้าสิบนะคะ เราก็จะแบบว่า เออเราก็จะบอกว่ายังไงนะ stream นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะ stream วันไหนบ้างนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่แบบว่าดูคลิปแบบพวกแบบเอาผลมาแลกกับผลที่จุดที่คุ้มที่สุดอะคือแบบว่า มีคนดูเยอะมากอะคือถึงร้อยทุกคลิปเลยอะทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วตอนนี้ก็ถึง อี พี ที่สามแล้วนะคะ คือบอกเลยนะว่าแบบว่า คือไม่รู้ว่าจะทำมาได้ไกลขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่ติดตามนะ ตอนแรกยังบอกว่าสิบกว่าคนนะ ตอนนี้ก็สามสิบกว่าแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ติดตามเรานะ ก็ช่วยติดตามเราให้ถึงหนึ่งร้อยด้วยนะคะ ถ้าใครอยากเห็นล่าเรานะ อุ้ยทุกคนคนนี้เป็นโมจิตื่นนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองมานั่งดูเลยค่ะ อ่ะ เราเอาผลพับไป เขาจะให้ผลอะไรเรา Shadow ตึง ตึงอยู่ เอาผลอะไรเพิ่มดี เอาแมกมาอ่ะ ลองเอาแมกมาไป เอากด โอ้โหบอกแมมมอส อ่ะ ให้ผลแมมมอสซะด้วย อืม งั้นเราลองเปลี่ยน เอาเป็นผลฟีนิกซ์แล้วว่าเขาไม่เอาหรอก ไม่เอาใช่ไหม ไม่เอา จะเอาหรือไม่เอา ไม่เอาโอ้โหทุกคนเผ่าสกายเปียว วี สี่ ตึงจัดโอ้โห ตึง ตึงมาก หน้าจอสั่นไปหมดเลย เออ โคตรตึง ตึงเปรี้ยเลยอ่ะ <laughs> อ่ะ มานั่งไป อ่ะ ยังไงต่อ จะมีคนมานั่งไหม คนนี้ อ่ะ มานั่ง ท่านโกโจซาโตโร่หนึ่งเก้าสี่ห้าศูนย์ อ่ะ เอาผลพาไปแล้วจะให้ผลอะไรเรา โอเคทุกคนเราเขาจะให้ผลอะไรเรามาท่านโกโจ อ้าวอยู่ดีๆก็ลุกออก what โอเคไม่เป็นไร ทุกคนเราว่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่แล้วนะ เพราะว่าเราดูเหมือนจะ trade ไปหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเซิร์ฟกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้เซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เซิร์ฟนี้มีคนแค่หนึ่งคน คือบอกเลยนะว่า คนเยอะนะ แต่ว่าเขาไม่อยู่ในคาเฟ่กันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลขายกันโหผลหลักล้านไม่มีผลให้ขายเลยอะทุกคน และตอนนี้ผลมังกรก็ยัง rework อยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งโต๊ะ trade กันก่อนเลยนะคะ เผื่อว่าเขาจะมา trade กับเรานะ ไหนเฮ้ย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 คิสเน่เหมือนกันด้วย oh my god ตึงเกิน อ่ะมาอุ้ยแต่งตัวคล้ายคล้ายๆท่านโกโจซะด้วย แต่ชื่อกาซ่า <laughs> ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ โอเคเราโอ้โห บาเลีย เป็นไงล่ะ บาเลีย ตึง ตึงเกิน อืมแกล้งไปหน่อยละกัน อยากแกล้งคนมากเลย ถ้าเน็ตค้างนี่ซวยเลยนะ โอเค โดดออกเฮ้ยทุกคนคนเริ่มมาแล้วอะ ไหน คนเริ่มมาแล้ว มา trade กันหน่อย อ้าว โอ้โห เขาออกไป พี วี พี กันข้างนอกนะทุกคนเนี่ย โห คือออกไป พี วี พี กันข้างนอกเลยอะเราว่าเราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วไปเปลี่ยนเซิร์ฟ โอเคทุกคนเราก็ได้เซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้ขอจบเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่า แบบว่า มันเป็นผลแลเดี๋ยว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 ต้องไปดูเนาะ อ่ะท่านโดฟามิงโกจะเอายังไง อ่ะนั่งไหมนั่งนั่งเถอะโอเค ชื่ออะไรอ่ะ นา นานดาเหรอ อ่านไม่ออกเหมือนกันนะคะไม่เก่งภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะฮะ ดูสิจะให้ผลอะไร นิ่งเลย เงียบเลยทุกคนเงียบเลย อ่างั้นเดี๋ยวออกไปก่อนแล้วกันสงสัยเขาเน็ตค้างนะเน็ตเน็ตกาก อ่ะแล้วคนนี้อ้าวคนนี้เขามีผลพาแล้วทุกคน แล้วว่าเดี๋ยวเราจะลองไปนั่งกับฟามิงโก้ใหม่นะคะ เผื่อเขาอาจจะโอเคนะ อ่ะ เอาผลพาไปจะให้ผลอะไร ผล โอเคผล control เอาไงดีอะทุกคน เราว่ามันก็เป็นผลที่ดีอยู่นะงั้นเราเพิ่มผลอะไรไปเดียวผลสายฟ้าไป เพิ่มผลสายฟ้าไปดีกว่า อ่ะ เอายังไงเฮ้ยกดด้วยตึงกดด้วย ทุกคนว่าเขาจะบิดไหมเราว่าบิดบิดแน่นอนสี่สามสอง หนึ่งเฮ้ยทุกคนไม่บิดจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่บิดจริงนะ เราเราเราก็เอาผล control แล้วเราก็ได้ผล control มานะคะทุกคนว่าคุ้มไหมเราก็คุ้มอยู่นะได้ผลแดงมาผลหนึ่งเลยอะทุกคนใครที่คิดว่าไม่คุ้มก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะเรารู้สึกว่ามันคุ้มนะ แล้วก็ค่ะเดี๋ยวเราจะแบบว่าไปสุ่มผลกันโอเคทุกคนเราก็ได้อยู่หน้าที่สุ่มผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลกัน ซื้อซื้อเลยซื้อเลย อ้าว เรามีเงินไม่มากพอ โอ้โห ไม่เป็นไรทุกคนเอ่อสำหรับคลิปนี้จบจบเร็วหน่อยนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดใจ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้บ๊ายบายจ้า